สวัสดีครับนักศึกษาวันนี้เป็นการประถมนิเทศนะครับชุดวิชา ห้าสองสามศูนย์สอง ครับวิทยาการระบาดในงานสาธารณสุขนะครับก็จะมาดูกันครับว่าในชุดวิชานี้เราจะเรียนรู้ในประเด็นใดบ้างนะครับตลอดทั้ง สิบห้า หน่วยของการศึกษาในครั้งนี้นะครับโดยวัตถุประสงค์ของชุดวิชาเลยครับก็หลักๆเลยเนี่ยนะครับเป็นชุดวิชาที่นักสาธารณสุขเนี่ยจะต้องมีความรู้นะครับแล้วก็เราต้องอธิบายหลักวิทยาการระบาดในงานสาธารณสุขได้นะครับทั้งเรื่องของธรรมชาติของการเกิดโรคการกระจายของโรคลักษณะการกระจายต่างๆตามบุคคลเวลาแล้วก็สถานที่นะครับและนักศึกษาเองก็จะต้องวิเคราะห์ข้อมูลทางด้านวิทยาการระบาดได้ด้วยนะครับ อาศัยองค์ความรู้เหล่านี้ไปใช้ในการวินิจฉัยปัญหาสาธารณสุขในชุมชน นะครับเสร็จแล้วก็อธิบายเรื่องของวิธีการศึกษานะครับทางวิทยาการระบาดนะครับซึ่งเราจะรู้จักกันทั้งในกรณีที่เป็นการศึกษาวิทยาการระบาดเชิงสังเกตเชิงวิเคราะห์นะครับแล้วก็เรื่องของวิทยาการระบาดเชิงทดลองนะครับก็มีด้วยเหมือนกันนะครับนอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นในเรื่องของคัดกรองโรคแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงทางด้านสุขภาพครับที่เราจะได้เรียนรู้กันนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการสอบสวนโรคนะครับการเฝ้าระวังนะครับแล้วก็การประยุกต์ใช้องค์ความรู้ครับในเรื่องของการเอาไปประยุกต์ใช้ในโรคติดต่อโรคไม่ติดต่อหรือว่าโรคไร้เชื้อโรค ติดเชื้อนั่นเองรวมไปถึงพวกโรคอุบัติใหม่ต่างๆด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อหาสาระที่ เป้าหมายหรือเป้าประสงค์เลยของชุดวิชานี้นะครับที่ต้องการที่จะให้นักศึกษาได้ได้เรียนรู้นะครับซึ่งเราก็ จัดทำเป็นสื่อนะครับสื่อสื่อหลักของเราก็คือตำราไว้ให้เรียบร้อยแล้วซึ่งก็จะมีเนื้อหาสาระครบนะครับส่วนคำอธิบายชุดวิชานะครับก็จะสอดคล้องกันไปกับวัตถุประสงค์ของชุดวิชาครับซึ่งได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ครับตั้งแต่เรื่องของแนวคิดหลักการเรื่องของการประยุกต์ใช้ต่างๆนะครับเราก็จะ รวมเนื้อหาสาระทั้งหมดทั้งมวลนี้ไว้ในชุดวิชานี้ครับให้นักศึกษาได้เรียนรู้กันนะครับ ทีนี้ ประเด็นถัดมานะครับในวิชาวิทยาการระบาดในงานสาธารณสุขของเราเนี่ยครับ จัดได้ว่าเป็นชุดวิชาแกนของหลักสูตรนะครับแปลว่านักศึกษาทุกคนเลยครับต้องเรียนในชุดวิชานี้ครับเพราะว่าเป็นชุดวิชาที่มีความสำคัญมากๆนะครับเป็นวิชาองค์ความรู้พื้นฐานที่จะนำไปสู่การเรียนรู้วิชาอื่นๆในในหลักสูตรสาธารณสุขของเรานะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่นักสาธารณสุขชุมชนเนี่ยครับจะต้องเข้าใจแล้วก็วันหนึ่งถ้าเราสำเร็จการศึกษาจากหลักสูตรของเราไปแล้วเนี่ยครับก็จะต้องไปสอบขึ้นทะเบียนผู้ประกอบวิชาชีพสาธารณสุขก็จำเป็นจะต้องใช้องค์ความรู้ทางด้านวิทยาการระบาดนี่แหละครับไปเป็นส่วนหนึ่งของการสอบเพื่อขึ้นทะเบียนผู้ประกอบวิชาชีพนะครับแต่มากกว่าการได้ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบวิชาชีพก็คือการที่เราได้นำองค์ความรู้ทางด้าน วิทยาการระบาดเนี่ยครับไปใช้ในงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ โดยจุดเน้นของชุดวิชาเลยครับเราเน้นหลักการเราเน้นในเรื่องของการอธิบายธรรมชาติของการเกิดโรคการกระจายของโรคการจัดการโรคครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเฝ้าระวังการสอบสวนโรครวมไปถึงเรื่องของการควบคุมและก็ป้องกันโรคด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นอกเหนือจากนี้วิธีการในการศึกษานะครับวิธีการในการศึกษาชุดวิชานี้ครับเเรียนทางไกลกับมสธเนี่ยเรามุ่งเน้นครับในเรื่องของการศึกษาด้วยตนเองนะครับนักศึกษาต้องออกแบบแล้วก็วางแผนการเรียนให้ดีนะครับ ในวางแผนสองชั่วโมงสำหรับการศึกษาในหนึ่งตอนแล้วก็ศึกษาแต่ละหน่วยเนี่ยให้เสร็จภายในหนึ่งสัปดาห์นะครับก็มีสิบห้าการเรียนสัปดาห์การเรียนรู้นักศึกษาก็ต้องอ่านในสัปดาห์ละหนึ่งหน่วยนะครับอ่านไปเรื่อยๆนะครับจนไปถึงตอนสอบสอบไล่ประจำภาคนะครับซึ่งนักศึกษาเองอ่ะก็จะ ระหว่างทางของการเรียนรู้ก็ต้องมีการ เรียกว่าประเมินผลนะครับตนเองก่อนเรียนหลังเรียนแล้วก็ศึกษากิจกรรมท้ายบทเรียนด้วยนะครับเพื่อจะเสริมสร้างความเข้าใจให้กับนักศึกษานะครับเพื่อที่จะทำให้มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นแล้วก็สามารถสอบได้นะครับ ส่วนเรื่องของการ ประเมินผลนะครับการประเมินผลนักศึกษาก็ไม่ต้องกังวลครับในชุดวิชานี้นะครับเป็นชุดวิชาที่จัดอยู่ในหมวดกหนึ่งนะครับก็คือมีการสอบสอบไล่หรือว่าสอบปลายภาคเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับโดยในการสอบนี้เองนะครับนักศึกษาต้องศึกษาเอกสารการสอนอย่างที่บอกไปนะครับศึกษาสื่อหลักเอกสารการสอนและแบบฝึกปฏิบัติแล้วก็ศึกษาสื่อเสริมทางบทเรียนทาง e-learning นะครับและการสอบของเราทั้งหมดสิบห้าหน่วยครับสิบห้าหน่วยนี้ หน่วยละประมาณแปดข้อนะครับทั้งการสอบไล่แล้วก็สอบซ่อมนะครับ หน่วยละแปดข้อรวมแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบข้อนะครับในหนึ่งร้อยยี่สิบข้อ ก็จะมีห้าตัวเลือกนักศึกษาก็ อ่านให้ครอบคลุมอ่านให้ละเอียดในการทำ ข้อสอบหรือแบบทดสอบเพราะว่าแต่ละข้อก็จะมีความละเอียดนะครับดังนั้นนักศึกษาต้องเข้าใจในประเด็นที่สำคัญสำคัญในแต่ละหน่วยนะครับเพื่อที่จะทำให้สอบผ่านในชุดวิชานี้ได้นะครับแต่ว่าถ้านักศึกษาสอบไม่ผ่านครับก็สามารถที่จะไปสอบซ่อมได้นะครับชุดวิชาจริงๆแล้วแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆครับส่วนที่เป็นเนื้อหาสาระเป็นหลักการทางวิทยาการระบาดแล้วก็เป็นส่วน อีกส่วนหนึ่งก็คือจากหน่วยสิบเอ็ดถึงสิบห้าจะเป็นการประยุกต์ใช้นะครับประยุกต์ใช้หลักการทางวิทยาการระบาดในโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคติดต่อโรคไม่ติดต่อโรคอุบัติใหม่โรคจากการประกอบอาชีพหรือภัยธรรมชาติหรือภัยสิ่งแวดล้อมต่างๆด้วยนะครับก็จะมีในส่วนนี้ โดยเส้นทางของการเรียนรู้นะครับของนักศึกษาเนี่ยอย่างที่ผม บอกไปตอนต้นว่าสิบหน่วยแรกเป็นหลักการหมดเลยนะครับว่าจะเป็นพื้นฐานทางด้านวิทยาการระบาดแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นปัญหาสาธารณสุขและการวินิจฉัยชุมชนซึ่งองค์ความรู้ในหน่วยนี้ก็ได้ใช้เยอะนะครับเป็นพื้นฐานสำหรับการไปเรียนรู้ในวิชาต่างๆด้วยนะครับวิทยาการระบาดเชิงพรรณนาวิทยาการระบาดเชิงวิเคราะห์นะครับนักศึกษาก็จะได้เรียนรู้หมดเลยนะครับแล้วก็มีเรื่องของการคัดกรองโรคและปัจจัยเสี่ยงทางด้านสุขภาพการเฝ้าระวังการสอบสวนโรคนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของการหลักการควบคุมและป้องกันโรคนะครับ เรื่องของวิทยาการระบาดในการป้องกันโรคติดต่อโรคไม่ติดต่อ นะแล้วก็ส่วนถัดมานะครับ ก็จะเป็นวิทยาการระบาดจะกับการป้องกันโรคจากการประกอบอาชีพ และก็สิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะว่า โรคจากการประกอบอาชีพเนี่ยเกิดขึ้นจากปัจจัยที่ส่งผลกระทบ ที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมนะครับ เกิดขึ้นเกี่ยวกับโรคที่เกิดจากการประกอบอาชีพเนี่ยนะครับ ก็จะมีหลายเหตุหลายปัจจัยที่จะทำให้เราต้องได้ไปศึกษาได้ไปเรียนรู้ตรงนี้เพื่อที่จะนำมาใช้เป็นหลักการในการที่จะควบคุมและป้องกันโรคนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีโรคอุบัติใหม่ต่างๆ อย่างที่เราประสบพบเจอในยุคปัจจุบันที่เป็นเรื่องของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับหน่วยสุดท้ายก็จะเป็นวิทยาการระบาดกับแนวทางการป้องกันภัย ป้องกันภัยตรงนี้ก็มีทั้งภัยที่เกิดขึ้นจากมนุษย์แล้วก็ภัยที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับ ในเรื่องของ สรุปโดยภาพรวมๆนะครับ ภาพรวมๆของชุดวิชานี้อย่างที่แจ้งไปตอนต้นก็คือมีเอกสารการสอน มีเรื่องของสื่อในระบบ e-learning มีการถามถามตอบในระบบ e-learning แล้วก็มีกิจกรรมประจำชุดวิชานะครับ ในกรณีที่นักศึกษานะครับ ไปดาวน์โหลดสนใจที่จะทำกิจกรรมประจำชุดวิชานะครับ เราก็จะมีแบบเหมือนกับคล้ายๆกับแบบทดสอบให้กับนักศึกษาได้ทำแล้วก็ส่งเข้ามาเพื่อที่จะเก็บเป็นคะแนนทั้งหมดเนี่ยยี่สิบ คะแนนนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบ คะแนน ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะถูกเอามาคำนวณ รวมกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนนนั้นนะครับ ถ้าใครที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดที่หน้าเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยได้เลยนะครับ อันนี้ก็มีให้นะครับ มีทุกปีการศึกษานะครับ นอกเหนือจากนี้ครับก็จะขออนุญาตแนะนำนะครับช่องทางการติดต่อกับสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ เพราะว่าชุดวิชาวิทยาการระบาดในงานสาธารณสุขเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เป็นวิชาสำคัญในหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกสาธารณสุขชุมชน ก็เราสังกัดสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับ หากมีประเด็นที่สงสัยที่เกี่ยวข้องกับชุดวิชานะครับ นักศึกษาก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้ แล้วก็เว็บไซต์ที่ขึ้นไว้ให้นี้นะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นขอแนะนำหลักสูตรนะครับ เป็นเพจของหลักสูตร สาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต มสธ.นะครับ อันนี้ก็นักศึกษาสามารถที่จะเข้าไปกดไลค์นะครับ ไปกดติดตามได้เลยนะครับ ในเพจของหลักสูตรนะครับ เราก็จะมีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลต่างๆ ไว้ให้กับนักศึกษาได้คอยติดตามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญหนึ่งที่จะเป็นส่วนที่จะทำให้นักศึกษาประสบความสำเร็จได้ เพราะว่านักศึกษาศึกษาจากสื่อการสอนของมหาวิทยาลัย ศึกษาจากบทเรียน e-learning แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ จากทางหลักสูตรและสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับ ท้ายที่สุดนะครับสำหรับการเรียนในชุดวิชานี้สำคัญที่สุดคือการอ่านแล้วก็การทำความเข้าใจเนื้อหาสาระ อาจารย์ก็เชื่อว่าเนื้อหาสาระเนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับการที่นักศึกษาจะเอาไปทำงานต่อไป แล้วก็ เป็นประโยชน์สำหรับการที่จะไปขึ้น สอบทะเบียนขึ้นทะเบียนผู้ประกอบวิชาชีพนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญมากเลยนะครับ ท้ายที่สุดก็ขอให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในการเรียน แล้วก็มีความสุขกับการเรียนในชุดวิชานี้ครับ ห้าสองสามศูนย์สอง วิทยาการระบาดในงานสาธารณสุขครับ